ยังไงบ้างบอกความรู้สึกหน่อย
บอกลงเลยนะแรกๆของบ้านอ่ะอย่างที่แฟนว่ามันแคบ เราไม่รู้จะออกแบบยังไง
อ่า
เมื่อก่อนก็ร้านเกม เกมนี่คอมยังอยู่นะ
อ่า
ผมว่าเอ๊ะจะเอาคอมไว้ด้วยเลี้ยงปูด้วยหรือยังไงผมก็ยังงงอยู่
อ่า
คิดไปคิดมาอ่ะโอเคช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีเจอโควิดเข้า
ครับ
อ่ะจัดเลยจัดเต็มเลย
อืม
คือทำโครงสร้างถามว่าเหนื่อยไหม
อืม
ผมมาเหนื่อย
ครับ
พ่อเหนื่อยแฟนเหนื่อยผมมาเหนื่อยผมจะกลับมาช่วงเสาร์อาทิตย์ ผมเนี่ยนอนตี 2ตี 3เกือบทุกคืนกับแฟนครับ
อืม ช่วงที่สร้างฟาร์ม
ช่วงที่สร้าง
อ่า
ผมต่อเติมแบบเนี้ยทุกวัน
อืม
เสาร์อาทิตย์แล้วมีอยู่ช่วงนึงผมลาพักร้อน1 อาทิตย์
อืม
มาอัดเรื่องฟาร์มโดยเฉพาะเลย
อืม
ตั้งแต่ปีใหม่ที่แล้วมาถึงช่วงหลังปีใหม่ผมก็ลาพักร้อนมาดูส่วนนี้ครับผมถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยแต่ถ้าสำเร็จแล้วแบบเนี้ย
อ๋อ อืม
หายเหนื่อยไหมหายเลยครับ
จากวัน
หาย
ก่อนเริ่มต้นที่จะมาทำฟาร์มเนี่ยทำอะไรมาอยู่ยังไงบ้างครับ
ก็ก่อนที่จะมาทำฟาร์มใช่ไหมเมื่อก่อนก็คือเปิดเป็นร้านเกมร้านอินเทอร์เน็ตอะค่ะ ทีเนี้ย ด้วยความที่แบบ เศรษฐกิจมันไม่ดีอะรายได้มันลดลงก็เลยมองหาลู่ทางใช่ไหมคะทีเนี้ยก็ไปเปิดดู YouTube อะค่ะไปเปิดดู YouTube แล้วก็ไปเจอ ปูนากับปลาหมอทีเนี้ยก็เลยคุยปรึกษากับแฟนว่าเออเนี่ยลองเลี้ยงดีไหม อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยไปศึกษาดูก็ช่วยกันศึกษาก็เลยตกลงกันว่าโอเคเดี๋ยวเราเริ่มเลี้ยงปูนาดู ทีนี้เขาก็เลยไปเสาะหาตามชื่อฟาร์มอะไรประมาณเนี้ยเขาก็เลยสั่งมาลองเลี้ยงอะค่ะ เอามาลองเลี้ยงมันก็เริ่มต้นจากคือจากลองเลี้ยงเราก็ลองผิดลองถูกมาเรื่อยๆทีนี้พอมาเจอโควิด พอมาเจอโควิดใช่ไหมคะทีเนี้ยคือแบบร้านเกมมันไปต่อไม่ได้อ่ะ เขาก็เลยเหมือนสั่งระงับหยุดร้านอ่ะ เออเราก็เลยไม่มีรายได้ก็เลยแบบเออ ทีนี้รู้แล้วว่าเราเลี้ยงปูเนี่ยคือวงจรชีวิตเขาเป็นอะไรยังไงคือเราเรียนรู้หมดแล้วใช่ไหมคะก็เลยแบบโอเคหันมาทำฟาร์มเต็มตัวเลยไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ก็เลยปรึกษากันทีเนี้ยแฟนก็เลยบอกโอเค
อืม
ก็โอเคก็เลยหันมาทำฟาร์มปูเต็มตัวเลย
อ่า
ทีนี้ ก็เลยปรึกษากับ พ่อกับแม่เนาะเขาเลยบอกโอเคอยากทำก็ทำก็เลย
อ่า
วางแผนกันว่าเออจะทำบ่อยังไงสร้างตรงไหนอะไรยังไง
อ่า
แล้วก็เลยได้ให้พ่อออกแบบ ตัวโครงกระชังให้อะค่ะ
อืม
แล้วเขาก็เลย จัดการทำให้เสร็จสรรพเลย
อ่า
อ่ะ แล้วก็ ส่วนบ่อเนี่ยที่เห็นเนี่ยคือแม่เขาเป็นคนก่อให้
อืมครับ
ก่อฉาบให้สวยเลย
อ่า ตอนที่เริ่มต้นเนี่ย
ค่ะ
นะ ความยากลำบาก เหนื่อยไหมตอนแรกที่เริ่มต้น
เหนื่อยมาก
ความมันลงบรรยายให้ฟังแล้วมันเหนื่อยยังไงคนที่จะเริ่มต้นทำฟาร์มเนี่ยเป็นทำฟาร์มเนี่ย
ค่ะ
มันมีอะไรบ้างเล่าให้อาจารย์ฟังหน่อยว่าเราเริ่มยังไง
คือ ด้วยความที่สถานที่เราจำกัดเนาะเพราะว่ามันเป็น สถานที่เราจำกัดมันเป็นบ้านแล้วก็มันเป็นร้านเกมมาก่อนใช่ไหมคะ
อ่า
มันก็มีค่อนข้างจำกัดในเรื่องการใช้พื้นที่ก็เลยต้องมานั่งคิดช่วยกันคิดช่วยกันออกแบบว่าเราจะวางโครงสร้างยังไง
ครับ
วางผังยังไง
อืม
ทีเนี้ยพอเราตกลงกันได้แล้วว่าเออ ว่าเราจะทำรูปแบบแบบนี้แบบนี้นะเพื่อที่จะประหยัดพื้นที่ใช้พื้นที่ให้ได้มากที่สุด
อืม
ก็เลย ติดต่อหาช่างอะไรมาก็คือให้ช่างมาจัดการปรับโครงสร้าง
อืม
ค่ะทีเนี้ยก่อนจะได้ปรับก็คือแบบที่พี่มาเห็นเนาะของ
อ่า
ใช่เพราะว่ามันเมื่อก่อนเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นรั้วบ้านเก่าใช่ไหมคะมันก็จะมีต้นไม้มีอะไรขึ้นเยอะอยู่
ได้ อ่า
ก็จัดการรื้อถอนออกไป แล้วก็ตักใหม่ทั้งหมดเลย
เรื่องวางผังเนี่ยนี่คือสำคัญตอนที่วางผัง
ค่ะ
ตอนที่เราวางครั้งแรกจากที่เราวางดูมุมที่เรามองกับมุมที่ตอนนี้เราทำเป็นระบบฟาร์มระบบคอนแทคเนี่ย
ค่ะ
มีคนที่เข้ามาช่วยเนี่ยเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวถามพี่ส่งมา เนี่ยถามว่าที่นี่ก็เป็นช่างนะคือช่างเรื่องของการก่อสร้างไม่ใช่ปัญหาหรอกแต่การออกแบบการวางเนี่ย ช่วยมองอีกมิติหนึ่งเพื่อให้มันใกล้เคียงกับความเป็นจริงนะตอนที่เราติดต่อบริหารที่อุรยามาที่เข้ามาวันแรกที่เราคุยกันก็เหมือนยังมองไม่ออก
ค่ะ
ครับ
ถูกป่ะแต่หลังจากที่มาดูแล้วตอนนี้ที่เราพูดคุยกันแล้วเนี่ยจากวันที่เราเริ่มเห็นวันแรกนะจากวันที่เห็นวันแรกเนี่ยคือบอกตรงว่ามันยืนอึ้งกันพักหนึ่งว่า
ใช่ ครับ
ใช้ประสบการณ์ใช้ความรู้ที่มีนะผมว่ายืนอึ้งพักเดียวจะไปทิศทางแบบไหนแต่ว่าเราจะต้องรู้ว่าองค์ประกอบที่เขาวางนะเขาวางตรงไหนก่อนเสร็จแล้วเราค่อยใส่ปูใส่ในแต่ละพื้นที่นะถามว่าวันนี้กระชังปูไปเนี่ยเราก็ยังเหลือพื้นที่ส่วนกลางที่ยังใช้ประโยชน์ใช้สอยใช้จอดรถใช้
ครับ
ทำได้ทุกอย่าง
ครับ
นะอันนี้นะก็เดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะ ให้เดี๋ยวพาไปดูฟาร์มหน่อยนะครับว่าแต่ละจุดเนี่ยมันมีอะไรที่เราทำอะไรแต่ละจุดเนี่ยนะเดี๋ยวเราจะได้เห็นภาพนะโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูฟาร์มกันดีกว่าว่าในแต่ละจุดมันมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูนะครับรายละเอียดนะครับแต่ละจุดนะครับว่ามันมีอะไรบ้างจุดแรกนะครับที่คนที่เข้ามาที่ฟาร์มก่อนนะครับมาดูครับบ่อนี้คือบ่ออะไรครับที่ส่ง
อันนี้คือเป็น บ่อปูน
ครับ
บ่อปูนคือของความลาดเอียงของบ่อปูนเนี่ยคือเมื่อก่อนอ่ะ ช่างเขาทำมาคือว่าจะเอียงมากเลย
อ่า
พอเอียงมากเสร็จปุ๊บน้ำฝั่งเนี้ยจะลึก
อ่า
พอลึกเสร็จนี้เราคือเราต้องหาวิธีแก้ไขเราเจอปัญหาอย่างนี้
อ่า
เราหาวิธีแก้ไขเลยพอลึกมากปวดถ้าลึกมากเหมือนว่าการหายใจคือกันขึ้นมากินอาหารเนี่ยมันจะยาก
ครับ อืมครับ
เราเสริมเลยเสริมปูนขึ้นมาเลยทำให้มันที่แบบ
อ่า
เดินเล่นของเขาอะโดยมันทำเป็นรันเวย์ให้เขาเดินเล่น
อ่า อืมครับ
ครับผมอันนี้คือแนวคิดอันนี้คือแนวคิดก็ได้จากแม่อีกทีนึง
ครับครับ
ครับผม
นะระบบน้ำตรงนี้ก็เลยมีการผ่านมาแล้วก็ปิดใช่ไหม
ใช่
มาดักไว้บ่อนี้นะก็จะมีการใช้กรองนะเนี่ยดับกลิ่นด้วยไหม
ครับผม
ไอ้ถ่านกรองหินอะไรต่างๆเนี่ยจนกระทั่งใส่ปั๊มแล้วก็ดูดวนเข้าไปเปิดน้ำให้เขา
อ่า
นะอันนี้ก็เป็นระบบทำให้ระบบน้ำมีโฟลว์แล้วก็ไหลเข้าไปถือว่าเป็นไอเดียที่ดีเลยนะครับปลูกผักปลูกอะไรต่างๆสายน้ำก็เหมือนเดิมใช่ไหมครับมีออกเหมือนเดิม
ครับผม ออกเหมือนเดิม
โอ้โหนี่ฝีมือแม่เลยนะครับนี่นี่สำคัญเลย
ทีแรกว่าจะจ้างแม่บอกไม่ต้องเดี๋ยวแม่จัดการเองแม่ช่างปูน
โอ้นี่ถ้าไม่บอกฝีมือนี่ไม่รู้เลยนะเนี่ย
ครับผม ครับ
แจ๋วๆนะครับฝีมือ
ครับ
โอเคครับบ่อนี้เป็นยังไงบ้าง โซนนี้ต้องบอกว่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับบ่อนี้เนี่ยถือว่าเป็นไอเดียที่ดีนะอันนี้ต้องบอกว่าเนี่ยที่เราเห็นตรงนี้นะครับปกติขอบกระชังเนี่ยมันก็จะเป็นขอบเตียนๆอย่างนี้ นะครับแต่ตอนนี้เราใส่เหล็กตรงนี้เข้าไปนะครับเป็นไงครับมีที่นั่งด้วย
นั่งได้สบาย
นั่งได้สบายหรือว่าใช้เป็น นะอาหารร้านอาหารนะครับนั่งพักมานั่งคุยนั่งแชทนี่นะครับถือว่าเป็นไอเดียที่ดีเลยนะครับที่นี่นะโอเคบ่อนี้มี
อยู่ว่าจะเอาเทปูนหรือว่าจะเป็นแบบ
อ่า
กระชังแบบเนี้ย คิดไปคิดมาถ้าเป็นปูน
อืม
ถ้ามันลื้อยากเมื่อก่อนคิดเอ้ยถ้าเลิกทำอ่ะ มันทุบทิ้งก็เสียดายของ
อ่า
เอาแบบกระชังดีกว่าพอกระชังปุ๊บเรามานึกถึงโครงสร้าง
อืม อืม
พื้นล่าง
ครับ
ระบบน้ำทิ้งระบบทิ้งปุ๊บ
อืม
เราสร้างพื้นล่างเสร็จปุ๊บตรงเนี้ยผมเอาอิฐบล็อกหนึ่งก้อนเลยพี่
ครับ อืม
ตั้งกับพื้น แล้วก็เอาทรายใส่
อ่า
อันนี้อิฐบล็อก
มีดบล็อก
กั้นทรายครับผม
ครับ
แล้วก็เอาทรายใส่
อ่า
ก่อนที่จะทรายใส่ผมเอาเนี้ยลองก่อน
พลาสติกรองก่อนหุ้มก่อน
พลาสติกรองก่อนแล้วทรายใส่ครับผมหุ้ม
แล้วก็โครงเหล็กทำโครงเหล็กรัดไว้
ใช่ครับผม
กันมันหลงออกมา
การออกขึ้นมา
นี่ถือว่าไม่ล้มนี่ถือว่าแน่นหนาเลยนะนี่ถือว่าเป็นไอเดียอีกชั้นหนึ่งนะทำโครงอิฐบล็อกกั้นแล้วก็ทำพื้นผ้าใบที่เป็นแบบนี้นะถือว่าเป็นไอเดียที่ดีนะครับลองมาไปประยุกต์ไปใช้ได้นะครับโอเคเลยเยี่ยมเลยนะพี่นะเยี่ยมเลย
เมื่อก่อนมีของวางเยอะเลยพี่
แต่ตอนนี้เราก็สามารถทำเป็นชั้นพื้นที่ขายของนะอันนี้ก็คือนะครับมีของไว้ขายสำหรับบริการด้วยนะ
ต้องมีแปรรูปด้วยพี่
ในนี้ครับนะครับนี่
<laughs> มีปูดองพี่
เขามีแปรรูปนะครับสำหรับขายด้วยนี่นะครับมีปูดอง
ครับผม ปูดองนี่ครับผม
นี่ปูดองนะครับ
อ่องมันปูครับผม
วันนี้มีอ่องด้วย
ครับ
มีอ่องมันปูขายไว้จำหน่ายกับคนที่สนใจมาชิมนี่คือผลิตภัณฑ์แปรรูปของปูนานะครับ
ครับ
มีปูดองมีอ่อง นะครับนี่นะครับปูดองเนี่ยครับ นี่ก็ปูดอง มันวิภานะครับเดี๋ยวก็ใครอยู่ใกล้ก็มาแวะมาเยี่ยมเยียนมาชิมกันได้นะโอเคเดี๋ยวไปดูจุดอื่นนะครับว่ามีอะไรบ้าง
นี่คือพืชน้ำบางครั้งอ่ะเราไม่มีเวลาไปหาที่ตามสระ ครับผมก็เลยไปจัดมาแล้วก็เลี้ยงไว้ ครับผม
อันนี้คือเลี้ยงไว้สำหรับให้เป็นอาหารปูเลย
ใช่ใช่
อ๋อโอเคเลย
ครับผม
ทำตรงนี้เป็นดาดฟ้า
ครับ
นะครับยกที่ตั้งศาลเสร็จแล้วก็ เลี้ยงพืชน้ำไปด้วย
อนาคตจะสร้างเป็นหลังคาแล้วก็เอาปูมาลงเพิ่ม
โอ้โหโดยต้องการขยายต่อนะ
ครับผม ครับ ครับอันนี้จะเพิ่ม
อ๋อ โอเคโอเค
ครับ
อ่ะได้โอเคไปเดี๋ยวเราไปดูห้องเกมร้านเกมนะครับว่าตรงร้านเกมตรงนั้นนะเราปรับปรุงอะไรไปบ้างนะครับไปดูกันครับจุดนี้นะครับเดิมทีเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นร้านเกมข้างในเนี่ยเราวางกระชังเราทำยังไงกันได้บ้างนะครับไปที่ส่งพาไปดูครับไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกต่างๆน้ำพริกมันปูนาอะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็พร้อมที่จำหน่ายผลิตภัณฑ์แปรรูปมีน้ำปูร้านะครับแล้วก็มี กระชังพร้อมที่จะจำหน่ายคนที่สนใจมาปรึกษามาคุยก็สามารถซื้อตรงนี้ได้นะครับ ส่วนข้างในนะครับนี่เราดัดแปลงนะครับเราตัวนี้วางบ่อได้ทั้งหมด2บ่อ
สองบ่อครับผม
ไซส์นี้เท่าไหร่ขนาดเท่าไหร่
อันนี้2 คูณ 3ครับพี่
2 คูณ 3นะครับนี่
แล้วพิเศษอย่างที่ว่าพี่
คอนเซ็ปต์
ครับผม
นะครับเนี่ยสามารถนั่งดูได้และซึ่งบอกว่าห้องนี้จะเหมือนห้องเรียนรู้เลยนะครับห้องทดลอง
ห้องก่อนเป็นร้านเกมครับพี่ตอนนี้คือร้านเกมมีคอมอยู่ประมาณ20กว่าเครื่อง
ดูจากร่องรอยนะฮะ
นี่ต้องรอมีไฟแต่ดึงไฟออกแล้วครับผมเมื่อก่อนรายได้ดีมาก ดีเลยครับผม
ดีเลย
แต่มาหลังๆปี2 ปีเนี้ยรายได้เริ่มลดลงเรื่อยๆ
อ่า
จังหวะที่ลดลงอ่ะผมก็เสาะหา อาชีพเสริมเพื่อที่ให้แฟนอยู่บ้าน
อ่า
แฟนอยู่บ้านรับส่งลูกไม่ได้ทำอะไรไง
ครับ อืม
ผมก็เลยเสาะหาอาชีพเสริมที่พอที่จะมาช่วยร้านเกมได้
อืม
ครับผมร้านเกมเปิดนะแต่ก็เสาะหาอย่างอื่นแล้วเอาปูมาเลี้ยงแต่ร้านเกมเปิดอยู่
อืม
พอรู้ว่าร้านเกมไปไม่ไหวช่วงโควิดอ่ะ
อืม
ลบออกเลยครับปูจากที่เลี้ยงอยู่ก็มาขยายเพิ่มให้ใหญ่ขึ้น
อืมก็คือเปลี่ยนจากคอมพิวเตอร์แล้วก็มาเป็นเปลี่ยนเลยนะครับเปลี่ยนจากอาชีพมาทำเกษตรประมงเลยแหละเรียกว่าง่ายนะ
ครับผม ใช่ ใช่เปลี่ยนเลยครับเปลี่ยน
อ่า
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เทคโนโลยี มัน ถามว่าไวไหมไวและแรงด้วย
อืม
มาทางมือถือเลยเยอะเลยครับผม
ใช่เพราะฉะนั้นตอนนี้คือข้อมูลข่าวสารเนี่ยอยู่กับบ้าน
ครับ
ขอให้มีมือถือสักเครื่องหนึ่งนะครับมีสัญญาณดีๆเดี๋ยวนี้เราสื่อสารกันได้หมด
ใช่
ถูกไหม โอเค ตอนนี้พอมาถึงตรงนี้แล้วเทคนิคในการดูเนี่ยนะครับอยากให้บอกนิดนึงว่าอย่างเทคนิคในการเลี้ยงเนี่ยคร่าวๆนะของวรรณวิภาฟาร์มปูนาตอนนี้หลังจากเราทดลองเลี้ยงเราเจอปัญหาอะไรบ้างอย่างแรกก่อนเจอปูตายไหม
ถามว่ามีตายไหมมีครับ
อ่า
แต่ถามว่าไม่ตายเลยมันไม่ใช่อ่ะพี่ผม
มันไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่มีตายตายตัวสองตัวอ่ะเมื่อเช้าก็มีตายตัวสองตัวโอเคผมถามว่ารับได้ไหมรับได้
อ่า อ่า อืมอ่า
แต่ตายตายเพราะอะไรเราต้องหาสาเหตุนะพี่
อ่านั่นแหละเรื่อง
ไม่ใช่ตายแล้วสักตายเฮ้ยตายทิ้งเราต้องหาสาเหตุตายเพราะอะไร
โอเค อ่า
ที่ผมเคยปรึกษาเคยคุยกับแฟนแล้วก็บอกลูกค้าที่เคยมาซื้อผมอ่ะมันมีตายตายลักษณะอยู่3อย่างพี่
อืม ครับ ครับ อ่า
ผมวิเคราะห์เลยตายตายเพราะขาหลุด
อืม
พอขาหลุดปุ๊บเฮ้ยเอามาดูขาหลุดเพราะอะไร
อืม
พื้นที่เราแคบเกินไปไหม
อ่า
รบกวนเขามากเกินไปไหม
ครับ
ปูนปูเขาเยอะเกินไปหรือเปล่า
อืม
ที่หลบน้อยไปหรือเปล่าอันนี้คือวิเคราะห์ว่าปูขาหลุดหรือว่าเราซื้อพันธุ์มาเงี้ย
อ่า อืม อืม
พันธุ์เขาเอายังไงแข็งแรงมากหรือเปล่าเราก็ต้องมาดูแล
อืม
ช่วงแรกๆเราต้องดูแลเขานิดนึงครับผม
ครับ แล้ว
อันนี้คือทำเหมือนธรรมชาติของเขาเลยครับ
อ่า
รูปแบบของธรรมชาติของเขา
อืม
ปูที่อยู่แบบธรรมชาติของเขาคือโอกาสรอดสูงพี่
อืม
คือเราทำเนี่ยคือว่าจะมีลักษณะของกระเบื้อง
อ่า
มันจะมีสองชั้นชั้นไปจะเป็นไม้ไผ่ไอ้
อ่า อ่า
ไม้กระบอกไม้กระบอกคือทำลักษณะเป็นรูของปูแบบธรรมชาติของเขา
อืม อืมครับ
ปูท้องแก่เขาจะอยู่มาเข้ามาอยู่ในรู
อืม
ครับผม
ครับ
ส่วนพวกไม้ มะพร้าวนี่คือหลอกลักษณะเป็นขนเทียมให้เขา
อ่า
ทำขนเทียมหลอกเขาและ จะเกิดการผสมพันธุ์บ่อย อ่า ผสมพันธุ์บ่อย
ครับผม ถ้าดูจากนี้ธรรมชาติที่วางเนี่ยเห็นไหมเนี่ยระวางเนี่ยปูเนี่ยมันจะกระจายกันอยู่ทีละจุดทีละจุดนะแต่ปูก็จะเดินออกมากินนู่นกินนี่แหละกินเนี่ยนะแล้วก็จะมีกระถางมีต้นไม้ วางเข้าไปด้วยเห็นไหมเนี่ยมีกระบอกมีรูเปียกรูแห้งระดับเข้าไปถือว่าอย่างเงี้ยเรารู้สึกได้ว่ามันเย็นๆสภาพอากาศมันเย็นๆนะปูมันก็อยู่แบบ น่าจะอารมณ์ดีอ่ะอยู่ดี
เมื่อก่อนเย็นไอ้ร้อนนะพี่
แล้วก็ร้อน
ห้องแอร์เมื่อก่อนมันคอมมาร้อนเพราะไอคอมมันออกมาแล้ว
อืม อ๋อไอ้คำ
พอมีปูอยู่มีน้ำอยู่ทำให้เย็นขึ้นพี่
ใช่ เย็นขึ้น
เย็นขึ้น
อืม
แล้วปูชอบอากาศเย็นนะอากาศทึบๆอย่างที่ว่า
อ่าใช่
ไม่ต้องแสงแดดเยอะ
อ่า แต่ว่าแต่ก็คือวิ่งลงไปเล่นน้ำเดี๋ยวเรามาดูทางนี้ นะลองดูทางนี้ครับ เนี่ยครับลองดูในบ่อแต่ละตัวเนี่ยเขาจะยืนกระหลบนี่คือนี่จริงๆเหมือนเป็นแหล่งเรียนรู้ธรรมชาติเลยว่าเห็นไหมว่าปูเวลาอยู่ก็จะกระจายไปจุดแต่ละจุดแต่ละจุดแต่ละจุดที่เขาอยู่
อันนี้ความแออัดของเขาน้อยน้อยลงน้อยทำให้เขาอยู่กับแบบมีความสุขนะพี่
นะ ใช่
นึกถึงเขานึกถึงเราอะพี่ครับผม
อ่า อ่านั่นแหละทีนี้เดี๋ยวถามนิดนึงว่าพี่ตรงนั้นนิดนึง แล้วตอนที่เราเริ่มเลี้ยงอย่างเงี้ยเรามีปัญหาไหมแบบขัดใจกันไม่คุยกันแบบว่ามองเห็นต่างมีไหม
ถามว่ามีครับพี่ทุกครั้งที่ปรึกษา ความคิดจะไม่ตรงกัน
อ่า
ผมอีกอย่างหนึ่งแฟนอีกอย่างหนึ่ง
อ่า
แล้วเอาสองอย่างอะ เอาสองอย่างมา คุยกันเอาแบบไหนที่มันดีกว่า
อ่า
ถามว่ามีปัญหามีอยู่แล้วครับทุกครั้งที่ชอบเหมือนกัน
อ่า
ชอบเกษตรเลี้ยงปูคือเลี้ยงเรารักเขา
อ่า ครับ
และรักแล้วก็เอ๊ะเพลินอะว่าปกติอะผมอะก่อนเข้านอนผมยังมาเดินดูก่อนนะเป็นยังไงเขาอยู่ยังไงมันมีความสุขอะพี่
อืม อืม อืม
มีความสุขครับผม
อืมโอเคแล้วอย่างของพี่ส่งเองเนี่ยกลับมาบ้านเนี่ยอยู่เสาร์ที่2 วัน
เสาร์ที่2 วันใช่
แล้ว2 วันเนี่ยกลับมา2 วันเองมาเนี่ยคือเราก็ใจเราอยู่ที่นี่แหละส่วนหนึ่งก็ไปทำงานแต่ภาระ
บอกตรงนะใจอยู่นี่พี่
อ่า
<laughs> บอกตรงเลยนะพี่ใจอยู่นี่แต่งานหลักเรามีอยู่แล้ว
อ่า ใช่งานก็ต้องทำนะก็ถือว่าโอ้เยี่ยมเลยนะถือว่าแบ่งเวลาแบ่งแต่ก็ต้องทำนะแต่พอมีเวลาว่างปั๊บก็ต้องกลับมาดูที่บ้านใช่ไหมครับ
งานก็ต้องทำพี่ ครับผม ครับ ผมจะกลับทุกวันศุกร์พี่
อ่า
กลับคืนวันศุกร์จะกลับมาแล้วมาช่วยดูแลเรื่องปูคุยกับลูกค้าให้คำปรึกษาลูกค้าครับผมก็
อ๋อ ก็ดูว่าถ้าอย่างเงี้ยมันจะช่วยได้เพราะว่าเรามีเวลาบ้างเราอาจจะตอบลูกค้าโทรศัพท์หรือคุยพูดคุยได้แต่ฝั่ง
ใช่ ผมส่วนใหญ่จะคุยกับลูกค้า
แต่ฝั่งหน้าบ้านเนี่ยหน้าบ้านนี่คือเขาจะดูเรื่องการดูแลเพราะอย่างเงี้ยล้างบ่อใส่บ่อจัดบ่อเนี่ยถือว่าก็จะเป็นงานใหญ่กับเขาเหมือนกัน
อ่า ใช่ ครับ ใช่ครับพี่
แต่จะมีลูกอีกสองคนถูกไหมต้องไปรับไปโรงเรียน
<laughs> ลูกคนเดียวพี่คนเดียว
คนเดียวใช่ไหม
<laughs> คนเดียวพี่
โอเคก็มีลูกอีกนะครับสวัสดีครับตอนนี้เรานะครับอยู่ที่วรรณวิภาฟาร์มปูนานะครับเดี๋ยวผมจะพามาพูดคุยนะครับกับสมาชิกครอบครัวนี้หน่อย
<laughs> ครับ
ว่า ฟาร์มตอนนี้นะครับเสร็จแล้ววันนี้เราพร้อมเปิดให้เยี่ยมชมแล้วแล้วเดี๋ยววันนี้ก็วันที่เปิดฟาร์มเนี่ยเราก็จะมีการจัดอบรมให้ความรู้นะครับกับคนที่สนใจนะครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักหน่อยว่าสมาชิกนะครับในครอบครัวนี้เนี่ยเขาทำอะไรแล้วเขาช่วยอะไรกันยังไงบ้างนะครับมาครับไปดูครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวแนะนำกันก่อนนะครับว่าเจ้าของฟาร์มแต่ละท่านเนี่ยเป็นใครเลยนะคนนี้จะพูดน้อยหน่อยนะจะไม่ค่อยพูดนะครับจะไม่ค่อยพูดนะครับสวัสดีครับ
พูดน้อย สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นคุณแม่คุณวันวิสา
อ๋อนึกว่าพี่สาว
แม่ค่ะ
คุณแม่นะครับ
ค่ะ
โอเคนี่คุณแม่ตอนนี้ฟาร์มเปิดมาแล้วตอนนี้วันนี้เป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้าง
วันนี้ก็รู้สึกสดชื่น มีกำลังใจอยากให้ลูกกิจการรุ่งเรือง
ครับ
ไปด้วยดีด้วยสวย
อ๋อวันนี้ให้ดาวเรืองมาด้วย
เฮงเฮงรวยรวยๆจ้า
พ่อวันวิสา พ่อวันวิสาครับ ตอนนี้ ฝีมือนายช่างเลยใช่ไหมคนนี้ ทำทุกอย่างเลยครับตั้งแต่นี่นะเห็นฝีมือนายช่างนะตั้งแต่เชื่อมโครงกระชังด้วยใช่ไหม
ใช่
ใช่
เดี๋ยวเราไปดูนะครับเชื่อมโครงกระชังนะครับว่าแต่ละจุดเนี่ยถือว่าในฝีมือนายช่างเลยนะครับนี่ทั้งพ่อทั้งแม่เมื่อวานมีโอกาสได้คุยกับทางคุณแม่คุณแม่นี่ก็ร่วมก่ออิฐด้วย
แม่ก็กระชัง
แม่แม่เป็นคน
เนี่ย
ค่ะ
ก่อ
บ่อเนี้ยครับผม
นี่ฝีมือแม่เลยนะครับนี่ทิ้งไว้นะครับฝีมือแม่เลยเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับว่ายังไงบ้างนะครับ
ส่งครับชื่อเล่นชื่อส่ง งานประจำผมอยู่กรุงเทพแต่เนี้ยทำให้แฟน
ครับ
ผมไว้เป็นเสาร์อาทิตย์
มาทำได้เสาร์อาทิตย์ตอนนี้ก็มีงานประจำอยู่
ใช่ ตอนนี้ไม่มีงานประจำอยู่
อ๋อโอเคแสดงว่าตอนนี้เนี่ยภาระหนักๆโดยส่วนใหญ่แล้วก็คืออยู่ที่คนนี้แหละหลักคนที่จะทำเป็นหลักๆใช่ไหมครับเจ้าของฟาร์มครับ
ครับ
ค่ะ
หันกล้องทางนี้นิดนึง
อ่า ค่ะชื่อเหมียวนะคะ เป็นเจ้าของฟาร์ม
เจ้าของฟาร์มตอนนี้ จะนอนเมื่อคืนกี่ทุ่มนะ
<laughs> ตี 4ค่ะ
ตี 4นะเมื่อคืนนะครับด้วยความเตรียมพร้อมนะครับสำหรับวันนี้คือเตรียมพร้อมสำหรับเวลาคนที่จะมาเยี่ยมเยียนจะมาดูบ้านดูอะไรต่างๆนี่คือแต่จริงๆไม่ใช่เพียงแค่ตี 4นะตั้งแต่วันที่เริ่มต้นตั้งแต่ทำฟาร์มเนี่ย
ตี 3
หนักนะเพราะฉะนั้นคนทำฟาร์มแรกๆเนี่ยจะหนักจะเหนื่อยหน่อยแต่เราผ่านจุดนี้แล้วมาถึงจุดนี้แล้วนะครับมันก็จะไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คนนี้ใครครับเนี่ย
ชื่ออะไรคะ
พูดดัง
ชื่ออะไรนะ
ดังๆลูกดัง
วันวิภา วันวิภาเหรอ อ้าวชื่อนี่ชื่อใครเนี่ย
ๆชื่อใคร
<laughs> ที่หมดเลย
ๆบอกสิ
อ้าวชื่อใครในวันวิภานี่ชื่อใคร
ชื่อหนูเองค่ะ
ใช่ป่ะใช่ชื่อหนูป่ะเอาเจ้าของฟาร์มอยู่นี่ปะโถเจ้าของฟาร์มอยู่นี่รู้ไหมเนี่ยเป็นเจ้าของฟาร์มเนี่ย
รู้ไหม
รู้ไหมเนี่ย ไม่รู้เลย โอเคนะครับนี่คือเจ้าของฟาร์มตัวน้อยนะครับวันวิภาวันแรกนะครับที่จะคิดว่า จะทำฟาร์มปูเนี่ยมันมีที่มาที่ไปเริ่มต้นยังไงก่อน จากร้านเกมนะครับเดิมทีตรงนี้นะครับเป็นร้านเกมร้านที่ปล่อยให้มีคนเข้ามาดูก็รายได้ก็อยู่ได้เนาะ พอมาเจอโควิดเข้าไป
เราเลย
หยุดเลยชะงักเลยนี่คือโดนพิษโควิดใช่ไหม
ใช่
แล้วเปลี่ยนจากร้านเกมมาทำเกษตร
ค่ะ
นะในนี้ถือว่าเกษตรทำเกษตรคู่กับประมงเลยนะเปลี่ยนกันเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
มีความรู้เรื่องด้านนี้มาก่อนไหม
อืมไม่มีค่ะศึกษาใหม่หมดเลย
อ๋อศึกษาใหม่หมดเลย
ค่ะ
ทีนี้พอเริ่มต้นแสดงว่าเอาเคยคุยแล้วคนนี้แล้วเริ่มต้นแล้วพอเริ่มต้นเสร็จแล้วเราคุยกับใครคนต่อไป
ก็คุยพอปรึกษากับแฟนเสร็จก็คุยกับพ่อกับแม่
อ่ะคุยกับแฟนเดี๋ยวลำดับก่อนเราไล่ให้ก่อนเพราะว่าหลายคนที่เริ่มต้นเนี่ยเริ่มต้นมันต้องมีจุดเริ่มต้นนะอย่างผมเองเริ่มต้นก่อนคิดก่อนแล้วเราก็ค่อยเริ่มต้นคุยกับแฟนก่อนใกล้ตัวที่สุดก็คือคุยกับแฟนพอแฟนเห็นด้วยคุณหาพวกอ่ะ
ได้
แล้วเสร็จค่อยๆขยับเออเข้าไป
แต่จริงๆอ่ะใจหนูอ่ะไปปลาหมอ
อ่า
แต่เขาอ่ะ ไปบอกเออเอาปูก่อน
เอาปูก่อน เป็นยังไงก็
<coughs> ปูเลี้ยงง่าย
ปูเรื่องง่าย
ผมจากที่ศึกษานะ
อ่า
ก่อนที่จะมาเลี้ยงอ่ะผมศึกษาใน YouTube
ศึกษาเยอะ
ผมดูบ่อยมากดูหลายๆที่ก่อนที่จะมาลง บอกเลี้ยงง่ายเลี้ยงง่ายถามว่าเลี้ยงง่ายไหม ไม่ง่ายแล้วถามว่ายากไหมไม่ยากถ้าเข้าใจไม่ง่ายไม่ยากไม่ง่ายเลย
ไม่ง่าย ใช่ ใช่
แค่สนใจเอง
อ่า
เราเรียนรู้ชีวิตของเขาแต่ละวันว่าเขากินยังไงอยู่ยังไง
อืม
ลอกคราบง่ายต่อการเลี้ยงเลยครับ
อืม
บางครั้งผมก็แนะนำลูกค้าที่มาซื้อผมนะผมก็แนะนำเงี้ย ถามว่ายากไหมไม่ยากถามว่าง่ายไหมไม่ง่าย
อ่า อ่า
ตอนแรกๆแค่คุณสนใจและใส่ใจกับเขา
ใส่ใจ
อ่า
ต่อไปคุณจะง่าย
อืม
แค่นี้เองแค่เวลาดูแลเขาแค่
อ่า
นิดหน่อยเอง
แล้วไปไงต่อครับตอนนี้
ออกแบบค่ะ
ออกแบบเลยหรือว่าปรึกษา
ทีแรกอ่ะ
ต้องบอกไหม
ไม่ค่ะคือเลี้ยง
ยังไม่บอก
ยังไม่บอกเลย
ก่อน
เรียนซื้อมาก่อน
เอามาลอง
ซื้อมา
เอามาลองก่อน
ทดสอบก่อนเลย
อ่า
ทีเราได้ทฤษฎีและปฏิบัติ
ไกลด้วยนะ
ที่ไหนมา
ขอนแก่นครับ
เอาซื้อจากขอนแก่นมาเลยโอ้โหสุดยอด
ครับ <laughs> ทีแรกไม่รู้ไงไม่รู้ว่า
อ่า
มีแม่ฟาร์มไม่รู้ผมก็หาซื้อขอนแก่นมาแล้วก็ซื้อที่ราชบุรีมาแต่ก็ไม่ใช่ฟาร์มแม่นะราชบุรี
อ่า อ่า อ่า
มาซื้อมาหลายที่ซื้อมาลองดู
อ่ะ
พอลองแล้ว 4-5 เดือน
ทีนี้พอเราคล่องแล้วอ่ะเป็นแล้วทีนี้เรา
อืม
พอคล่องปุ๊บเราอัดเลยแต่ยัง
ไปเจอ
อืม
ไม่ขายพอบอกพี่มาเจอพี่ยาพี่ยาบอกให้ขายไปเลย
อืม
ผมเลี้ยงเป็นปีผมยังไม่กล้าขายอ่ะ
อ่า
ผมต้องการศึกษาเรียนรู้เขาไง
อ่า
พอเจอพี่ยาพี่ยาบอกขายได้ขายเลยอ่ะผมโอเค
อ่า อ่า
เพราะผมเรียนรู้แล้วขายได้แต่ศึกษาบอกเขาได้ไหมเพราะบางครั้งอ่ะ ผมไปเจอคนที่มาซื้อเราอ่ะเขามือใหม่เขาไม่รู้หรอกแต่เราขายเราต้องแนะนำเขา
ครับ อ่า
แนะนำวิธีการเลี้ยงทุกขั้นตอนเลยให้เขานั่นแหละ
อ่า
เขาจะไปรอด
ครับวันที่ลูกมาบอกว่าตอนเนี้ยเราจะรื้อตรงร้านเกมแล้วเราจะเปลี่ยนชีวิตแป๊บเราจะไปทำเป็น เลี้ยงปูนาแล้วคุณแม่รู้สึกยังไงวันแรกก่อน
รู้สึกว่า ถ้ามั่นใจ ก็แล้วแต่ลูก
อ่า
เพราะว่าก่อนจะทำต้องศึกษามาแล้ว
แสดงว่าเขาต้องศึกษามาแล้วเขาถึงได้เดินมาบอกเราอืมก็คือสนับสนุนให้ไปด้วยเลยอ่า
ใช่ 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 แม่ไม่มีตังค์
อ่า
แต่แม่มีกำลังทำให้
อ่า
มีความคิดพาไปนู่นอยู่ตรงไหนไอ้นี่อยู่ตรงไหนพาไปดูพาไปดูพาไป
อืม โอ้โหนี่กำลังใจที่ดีเลยนะนี่ขอบคุณคุณแม่มากนะขอบคุณมากนะเราเป็นฟาร์มแล้วอ่ะทางคุณพ่อเนี่ยทราบข่าวว่าทางคุณพ่อเองเนี่ยก็คือเป็นช่างฝีมืออย่างผมมานั่งอยู่ที่นี่ก็ยังพิจารณาดูว่าเออเนี่ยบ้านเนี่ยคงไม่ใช่บ้านแบบธรรมดาหรอกต้องมีคนพื้นฐานต้องมีเป็นช่างต้องรู้ว่าเป็นช่างเพราะว่าการต่อการวางอะไรต่างๆเนี่ย
จ้ะ
มันมองเหมือนคนเป็นช่างที่เขาทำนะ
ไม่ได้ว่าช่างเก่งนะ
คือ
แค่
อ่า นี่ไม่ค่อยเก่งนะแต่ว่าเขียนแบบเป็นโอเคครับ
แบบ
อ่า
แบบบ้านมา
ปรึกษาได้และที่นี่อย่างหนึ่งเห็นไหมคุยกับคุณแม่ไว้จะทราบข่าวข้อมูลก่อนนะคุณพ่อเนี่ยก็คือรับเขียนแบบใครที่จะปลูกบ้านเดี๋ยวนี้เขามีกฎหมายที่คือเราต้องขอใบอนุญาตถูกไหมครับขออนุญาตในการก่อร่างก่อสร้างอะไรต่างๆเนี่ยต้องมีแบบถูกไหมมาปรึกษาที่นี่ได้นะครับวันวิภาฟาร์มปูนาจะปลูกบ้านมีฟาร์มมีนู่นมีนี่เขียนแบบได้พ่อเขาไม่ค่อยเป็นนะแต่เขาเขียนแบบได้
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
<laughs> เขาเขียนแบบได้นะครับที่เราแล้วกันมันอยู่จุดนั้นจุดนี้นะโอเคถามคุณพ่อนิดนึงแล้ววันที่เขามาปรึกษาว่าทำฟาร์มเหมือนกันคุยกับแม่คุยกับพ่อแล้วเป็นยังไง
ก็ เขาถามเราว่า วางแผนหรือยัง วางที่ไหน
อ่า
จะเลี้ยงยังไง
อ่า
เขารู้ไหมว่าดีตรงนี้
อืมโอเคนะคือถ้าฟังนี่ทั้งคู่นี่พอเอ่ยมานี่คือไม่ได้คัดค้านนะครับแต่ก็สนับสนุนนะแล้วก็พร้อมที่จะให้กำลังใจให้ในการทำอย่างเต็มที่เลยนะก็โอเคนะก็วันนี้เดี๋ยวเราก็ใกล้เวลาเนี่ยสัก9 โมงแล้วเดี๋ยวเผื่อมีคนมาเราก็จะได้ ถ่ายทอดให้ความรู้กันวันนี้ถือว่าเป็นวันเปิดฟาร์มนะเป็นวันที่ดีๆนะครับวันที่เปิดฟาร์มกันนะถ้ายังไงก็เดี๋ยว
จ้ะ จ้ะ
ฝากเป็นกำลังใจให้กับวรรณวิภาฟาร์มปูนาด้วยนะครับโอเคครับสวัสดีครับ